แน่นอนครับ ค่ะ นี่คือสคริปต์รีวิววิดีโอ 2025 Alfa Romeo สำหรับช่อง Luxury Car พร้อมย่อหน้าภายในเป็นภาษาไทยตามที่คุณขอ สคริปต์รีวิว 2025 Alfa Romeo ช่อง Luxury Car Hello everyone, welcome back to the channel Luxury Car. วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับรถยนต์หรูหราจากอิตาลีที่เต็มไปด้วยความหลงใหลและสมรรถนะอันเร้าใจ นี่คือ 2025 Alfa Romeo ที่มาพร้อมกับดีไซน์อันโดดเด่น เทคโนโลยีล้ำสมัยและกลิ่นอายแห่งตำนานของสนามแข่ง Exterior รูปลักษณ์ภายนอกของ 2025 Alfa Romeo นั้นสวยงามสะดุดตาด้วยกระจังหน้าแบบสามเหลี่ยมอันเป็นเอกลักษณ์ เส้นสายตัวถังที่คมชัดไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมและล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วทำให้รถดูสปอร์ตและหรูหราในทุกมุมมอง รายละเอียดของวัสดุต่างๆ เช่นคาร์บอนไฟเบอร์ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อเสริมสมรรถนะและความหรูหรา Interior ภายในของ Alfa Romeo 2025 ถูกออกแบบอย่างหรูหราและทันสมัย ใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังแท้พวงมาลัยทรงสปอร์ตและหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบมอบความรู้สึกพรีเมียมและประสบการณ์ขับขี่ที่เหนือระดับ Performance ขุมพลังของ Alfa Romeo 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบ 2.0 ลิตร 4 สูบ ให้กำลังสูงสุดถึง 300 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดทำอัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 5.5 วินาที และยังมีรุ่น Quadrifoglio ที่ใช้เครื่องยนต์ V6 Twin Turbo ให้แรงม้ามากกว่า 500 แรงม้าสำหรับสายแรงโดยเฉพาะ Safety Feature ในด้านความปลอดภัย Alfa Romeo 2025 มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยรักษาช่องทาง ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และกล้องมองภาพรอบคันเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง Unique Selling Point จุดเด่นของรถรุ่นนี้คือการผสมผสานระหว่างดีไซน์อิตาเลียนสุดคลาสสิกกับสมรรถนะระดับสนามแข่ง พร้อมระบบ DNA Drive Mode โครงสร้างน้ำหนักเบาและการกระจายน้ำหนักที่สมดุลทำให้ได้ทั้งความสนุกและความแม่นยำในการขับขี่ Price ราคาของ Alfa Romeo 2025 เริ่มต้นประมาณ 1.6 ล้านบาท และอาจสูงถึง 2.8 ล้านบาทในรุ่นสูงสุดหรือรุ่นสมรรถนะพิเศษ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและการตกแต่ง Conclusion สรุปแล้ว Alfa Romeo 2025 คือรถหรูที่เต็มไปด้วยเสน่ห์สมรรถนะและดีไซน์ที่โดดเด่นหากคุณกำลังมองหารถที่ให้ทั้งอารมณ์และคุณภาพ นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่อง Luxury Car แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ค่ะ ถ้าคุณต้องการรุ่นเฉพาะเช่นจูเลียหรือสเตวิโอบอกได้เลยนะครับข้าจะได้ปรับให้เหมาะยิ่งขึ้น